สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับชุดนะคะ 3 ตัวบนนะคะ คู่โต๊ดนะคะ แล้วก็ชุดของแอดนะคะ บนคือบนล่างของล่างนะคะ เป็นสรุปสูตรของแอดนะคะ ให้ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ เฉพาะคลิปของบนคือบนล่างคือล่าง 3 ตัวชุดเต็มนะคะ 3 ตัวชุดเน้นนะคะ คลิปนี้นะคะ ชุดเต็มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเด่นตัวที่ชนนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ไปที่มานะคะ ทุกคนจะได้รู้นะคะ ทำไมถึงมาได้ตัวนี้อะไรยังไงนะคะ สูตรมันมาชนกันนะคะ ก็เลยได้ตัวแบบนี้ออกมานะคะ เราก็ทำให้ดูอยู่นะคะ ในรวมเด่นนะคะ ทุกคนในรวมเด่นเนาะ แอดจะลงให้ในชุดสรุปก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ลงชุดสรุปให้ FC ได้รับชมรับฟังก่อนเลยนะคะ ก่อน 1 วันนะคะ คือตอนกลางคืนนะคะ ถ้าสมมุติหวยออกวันจันทร์นะคะ แอดจะลงวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ทำเสร็จนะคะ เพราะว่ามันหลายแนวทางนะคะ ทุกคนมันก็หลายแนวทางเนาะ อันนี้ก็ 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนชุดเต็มของเรานะคะ ก็กรีดการ์ดกันไปนะคะ หลายๆท่านเกือบได้ 3 ตัวตรงเสียดายกันมากเลยนะคะ มาผิดหลัก 10 นะคะ หลัก 10 กับหลักหน่วยสลับกันนะคะ ทุกคนมาถูกทางแล้วนะคะ นี่เราก็เน้นไปทางแถบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ขอให้มาอีก ขอให้ได้อีกนะคะ ได้ชุดเน้นนะคะ ได้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มตัวเน้นนะคะ แต่ว่าชุดเน้น ชุดเล็กนะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ได้ชุดเต็มเนาะ ได้ชุดเต็มไปนะคะ ชุดเน้น 3 ตัวชุดเน้นจับไม่ได้นะคะ แล้วก็แตกบนแตกล่างนะคะ ทุกคนให้ดูนะคะว่ามันมีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ มันมีตัวไหนเข้าบ้าง มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เพื่อที่ FC เนี่ยค่ะ จะได้รับชมรับฟังกันเนาะ ที่ไปที่มานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากแบบได้รายละเอียดยิบเลยนะคะ ทุกคนนะคะ และแอดก็จะทำเขียนให้ดูนะคะ อันนี้ก็อธิบายที่ไปที่มาเนาะ นี่ 3 ตัวตรงนะคะ มาดูนะคะ งวดก่อนนี่เข้าอะไรบ้าง ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนไหมนะคะ แอด เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยนะคะ งวดก่อนนี่หลักร้อยของเราก็เข้าไปที่ 4 เนาะ นี่นะคะ หลักร้อยของเราก็เข้านะคะ เสียดายนะคะ ที่มาหลุดนะคะ มาหลุดหลักบนนะคะ มาหลุดหลัก 10 กับหลักหน่วยบนนะคะ สลับกันนะคะ อันนี้ก็เข้า 64 ตรงๆนะคะ เข้า 64 ตรงๆได้แล้วค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ใครไปจึ้งเลยนะคะ แอดก็ยังเลือกไม่ถูกนะคะ <laughs> ยังเลือกไม่ถูก อันนี้ก็ทุกคนก็ตัดเอานะคะ แต้มของเราก็เข้าหมดนะคะ เราจะมีแต้มให้ดูด้วยนะคะ พวกนี้นะคะ ทุกคนจะละเอียดหน่อยนะคะ อันนี้ใครที่ชอบบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ดูอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนชุดสรุปนะคะ จะอยู่ในนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จะฟันให้นะคะ แต่ฟันไม่เคยเข้าแต่อยากฟันนะคะ ตัวฟัน ชุดล่างก็เข้า64ตรงๆนะคะ บนนะคะ เอ๊ะมันเหมา96ด้วยไหมคะเข้าทั้งชุดนี้นะคะ เข้าทั้ง64แล้วก็96เลยนะคะ เหมาบนล่างเลยเนาะสูตรบนนะคะ สูตรบนก็เหมาบนล่างเช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าสูตรมันคือบนคือบนล่างคือล่างเนาะเข้าไปที่เอาเบิ่งผิดอันค่ะ ตัวนี้นะคะ96นะคะ ก็คืออยู่ในชุดนี้ของเราเลยนะคะ อยู่ในชุดชนของเราเนาะ689นะคะ ตัวไหนมี6มี8มี9เนาะแอดก็จะติ๊กไว้ก่อนเลยนะคะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ ทุกคนนะคะแอดก็ฟันไปที่นะคะ86 85นะคะ ตัวรอง46นะคะ82ตัวรองนี่ไปไอ้นี่นะคะ ไปล่างนะคะ ตัวรองไปล่างแทนนะคะ ทุกคนนะคะนี่ตัวรองไปล่างแทนเนาะแอดก็ฟันให้แบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้ก็จะมีแต้มให้นะคะ มีแต้มให้3ตัวบนนะคะ3ตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ นี่เกือบแตก4ตัวนะคะ ทุกคนเกือบแล้วเกือบพา FC เฮนะคะ นี่นะคะ โอ้ยทุกคนนะคะแอดมี4นะคะ มี486นะคะ ตัวที่เราเน้นนะคะ อันนี้คือชุดเน้นนะคะ จะน้อยนะคะ จะเอามาแค่ตัวคัดนะคะงวดนี้แอดลองเอามาทั้ง12ตัวเลยนะคะ ลองเอามาจับทั้ง12ตัวเลย เอามาจับใส่กับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยขอให้หลักร้อยอย่าหลุดนะคะ อย่าได้มีสูตรไหนหลุดนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะที่ไปที่มาของตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของงวดก่อนก็นี่เนาะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ ตัวเด่นของงวดก่อนนี่เห็นไหมเอ้สองสูตรนี้แอดรู้สึกว่ามันชอบกอดกันมาบ่อยๆนะคะ บน2สูตรนี้นะคะ ทุกคนตัวคัดออกมานะคะ เห็นไหมมันเข้า69นะคะ งวดก่อนหน้านั้นนะบนมันออก09ใช่ไหมมันก็เข้า09นะคะ ทุกคนล่าง14นะคะ ก็แตก3ตัวเลยนะคะ ชุดเด่นตัวนี้นะคะนี่เห็นไหมอันนี้คือรวมเด่นของเรานะคะ ที่ไปที่มานะคะ ที่ไปที่มาของเด่นตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ บางท่านจะถามว่าทำไมถึงได้ตัวเดิมเนาะนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สูตรได้แบบนี้เราก็ให้แบบนี้นะคะ เอามาดูงวดนี้นะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ ทุกคนจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ โอ้ยอีซอยรอดตายค่ะงวดก่อนแอดก็ชอบแต่3ตัวนี่แหละค่ะทุกคนแอดก็หาจับเอานะคะ เริ่มกันที่หลักร้อยก่อนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ งวดนี้นะคะ มันทำไมให้ตัวเดิมติ เอานี่นะคะ ทุกคนสถิติหลักร้อยนะคะ อันนี้ก็สถิติหลักร้อยให้ FC ได้ดูนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ชุดเต็มชุดตัดนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเรา1 2 3 4 5 6นะคะ เน้นไปที่1 2 3 4นะคะแอดก็1นะคะ มันติดดับสูตรใหม่ของเรานะคะ ไม่รู้ดับอยู่ไม่อยู่นะคะคอยตัดทิมแล้วค่ะ เราไปเอาชุดใหญ่ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นชุดคัดนะคะ ก็ตัดออกมาให้ FC 3หางนะคะ ทุกคนนะคะ2 3 4นะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อเนาะทุกคนนะคะ ขอให้เดินต่อเอาคือเปิดยากเถอะบัดนี้ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็นนะคะ เป็นไอ้นี่นะคะ ชุด2ตัวนะคะ ชุด2ตัวเผื่อบางท่านยังไม่เห็นนะคะ ทุกคนนะคะ ชุด2ตัวค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ2ตัวชุดเต็มของเรานะคะ แล้วก็ชุดเน้นของเรานะคะ ทุกคนนี่นะ ชุดเต็มชุดไอ้นี่สว่างหน่อยนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคนนะคะ 10 ล่าง 5 6 7 8 9 0 นะคะ หน่วยล่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แอดก็ชนกับสูตรล้านนะคะ ชนกับสูตรล้านก็คือ 1 4 ยังอยู่ที่ตัวเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือจะถูกอีกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มแอดแต้มล้านนะคะ แต้มแอดแต้มล้านเนาะ 1 2 3 4 นะคะ อะไรที่มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 แอดก็ติ๊กไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาตัวชนนะคะ เราก็จะจับตามองไปที่ 1 นะคะ จับตามองไปที่ 4 นะคะ ทุกคนนะคะ จับตามองไปที่ 1 จับตามองไปที่ 4 นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ฟันวัดใจเลยนะคะ ล่าง 84 เอาหวยไทยเด้ โอ้แอดฟัน 84 เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะมันชนบนด้วยนะคะ ฟันวัดใจนะคะ ถ้าให้วัดใจก็วัดได้นะคะ 84 ในนี้นะคะ ชุดตัดออกมานะคะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ก็ถือว่าน่าลุ้นนะคะ ก็ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ลองดูเด้อสูตรแอดได้แบบนี้นะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ จะยังไงนะคะ อย่าเพิ่งหลุดนะคะ โอ้น่ากลัวมากเลยนะคะ วันศุกร์ <laughs> มันจะไปรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเด่นนี่ต้องไปรัฐบาลไทยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ ไม่รู้จะมายังไงลองดูเด้อแคปเอาจ้ะใครที่ยังไม่เห็นชุดล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ แคปเลยค่ะไปต่อกันเลยนะคะสองตัวบนนะคะ ทุกคนนะคะ สองตัวบนของเรานะคะ งวดนี้นะคะ10บน 7 8 2 3นะคะ หน่วยบน 4 0 6 9 5 1นะคะ ทุกคนนะคะบนชนนะคะ บนชน 6 8 9นะคะ บนชน 6 8 9เนาะทุกคนนะคะประกบคู่นะคะ ประกบคู่อะไรที่ติด 6 ติด 8 ติด 9 งวดนี้ได้ 12 หางค่ะ งวดนี้ได้ 2 4 6 8 10 12 งวดนี้ได้ 12 หางนะคะแต้มบนแอดแต้มบนหลานนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ นี่นะคะ อะไรที่ติด ชน 6 ชน 8 ชน 9 นะคะ งวดก่อนนี่ใครไปนี่ ประหยัดงบได้เยอะเลยเนาะนี่นะคะแอดก็ตัดออกมาให้นะคะ ทุกคนโอ้แอดก็เอาออกมาให้นะคะ มันได้นะคะ ตัดออกมานะคะ แรกเลยก็ 12 หางเนาะ2 4 6 8 10 12 นะคะ ตัวที่มันเข้าแต้มนะคะแอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะ ตัวที่เข้าแต้มเยอะๆบ่ค่ะ หรือยังไงแอดก็ทำสีสีไว้ให้นะคะ ตัวที่มันว่าเข้าแต้มชนนู่นชนนี่ชนนั่นนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ จะได้ 8 4 8 0 8 6 8 9 นะคะ 8 5 8 1 8 2 6 2 9 นะคะ ทุกคนนะคะ 7 6 7 9 3 6 3 9 นะคะ จะใช่ไหมนะคะ รอดูรอลุ้นนะคะ บนนะคะ ทุกคน แอดก็ฟันบนแล้วค่ะ 8 4 2 9เลขไทยหลุดแล้วจ้ะ629ว่าจะมาอีกไหมนะคะต้องรอดูรอลุ้นนะคะ ทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีเด้อทุกคนเด้อบนนะคะแคปแล้ว เมื่อไหร่มันจะแตก 3 ตัวตรงแบบนี้ให้เราเนาะ6 8 9คือสีจึงแห้งค่ะทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ ก็มาดู 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนะคะแอดก็ลองจับมาทั้ง 12 ชุดนะคะ 2 4 6 8 10 12 นะคะ จับทั้ง 12 ชุดมาใส่หลักร้อยนะคะแอดอยากรู้นะคะ ว่าแต้มมันจะเป็นตัวไหนที่มันขึ้นแต้มนะคะ ก็คือแต้ม 2 ตัวไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันมาขึ้นแต้ม 3 ตัวแบบนี้เห็นไหม3 6 3 9นี่ค่ะทุกคนนะคะ มันมาขึ้นแต้ม3ตัวแทนนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะโอ้ยแต่ว่าแอดถูกชะตากับ 26 นะคะ ลังเลใจระหว่าง 26 กับ 29 นะคะ เลยเลือก 29 นะคะ ทุกคนนะคะ ลังเลใจเด้ อันนี้แอดลังเลใจระหว่าง 26 กับ 29 จะเอาตัวไหนเป็นไอ้นี่นะคะ แต่อันนี้ 84 นะคะ 84 เพราะว่า 84 ที่ชนกันนะคะ ชนกันทั้งบนทั้งล่าง แอดก็เลยเลือกตัวที่มันชนกันเยอะนะคะ ไม่รู้จะมาไม่มานะคะ ทุกคนลองดูด้วยจ้ะ ตัวเน้นหลักร้อยนะคะ คลิปนี้ตัวนี้จะใช้ตัวเน้นหลักร้อยนะคะ ชุดเน้นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ชุด 4 ตัวนะคะ เผื่อ FC ไม่รู้นะคะ มี 4 ตัวให้ด้วยนะคะ แอดก็จับให้ตามนี้เลยนะคะ จะแตกไหมนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ใกล้พา FC หมานแล้วนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูที่ไปที่มาของเด่นนะคะ ของเด่นนี่นะคะ 689 นะคะ ทุกคนนะคะ จับตามองนะคะ จะมาอีกไหมนะคะ เด่นล่าง 10 หน่วยนะคะ สูตรของแอดนะคะ 1 2 3 4 นะคะ เอาไปชนกับของหลานนะคะ นี่ สูตรหลานจะไม่มีสถิติให้ดูนะคะ 5814 นะคะ รอสูตรหลานมาชนนะคะ ทุกคน หลานชนที่ 14 ค่ะ แอดชนหลานที่ 14 นะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรเด่นเด่นบน 1 นะคะ บน 1 นะคะ ทุกคนกับบน 2 นะคะ แอดเอาสูตร 1 กับสูตร 2 มาชนกันนะคะ ก็ได้ 678 นะคะ สูตรแรกนะคะที่ชนกันนะคะ ชนบนนะคะ รอบแรกนะคะ 678 นะคะ แอดก็เอาสูตร 1 นะคะ มาชนกับสูตรหลานนะคะ สูตรหลานมาแล้วเราก็ชนกับสูตรหลานนะคะ หลานให้นะคะ 5 6 8 9 2 นะคะ เด่นบนนะคะ 5 6 8 9 2 แอดก็เอามาชนกันก็ได้ 689 นะคะ หลานก็ได้แบบนี้นะคะ แอดก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ แอดก็ไม่รู้ยังไงนะคะ ไม่รู้เขาทำสูตรไหนเหมือนกัน แอดก็รอตัวชนนะคะ ถ้าชนตัวอื่นมันก็จะเด่นตัวอื่นนะคะ แต่อันนี้มันชนตัวนี้เนาะ ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนนะคะ ของหลานให้มาแบบนี้ค่ะ 5 6 8 9 2 นะคะ กับ 5814 นะคะ มันก็เลยได้ตัวชนตัวเดิมนะคะ เพราะว่าของแอดก็มาตัวเดิมเลยค่ะ ของหลานก็เข้าตัวเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าไม่มีสถิติให้ดูนะคะ แอดก็ไม่ได้ขอเก็บสถิตินะคะ เพราะว่ามันหลายสถิตินะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบนของเรานะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ สถิติบนนะคะ ทุกคนนะคะ สถิติบนค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ มันกอดคอกันมานะคะ 3 งวดติดแล้วนะคะ นี่กอดคอกันมานะคะ งวดนี้ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะคะ 6 7 บ่หรือจะเป็น 8 บ่หรือจะเป็น 9 เป็น 0 ยังไงก็ โอ้ย 5 ตัวแล้วเนาะ 5 ตัวมันก็มีโอกาสกอดกันมาสูงนะคะ เพราะว่ามันก็ตั้ง 5 ตัวแล้วนะคะ แต่ว่ามันกอดคอกันมา 3 งวดติดแล้วนะคะ จะยังไงงวดนี้ก็ต้องรอดูรอลุ้นเนาะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวรู้กันนะคะ อันนี้แอดเก็บสถิติแต่บนสูตรที่ 1 นะคะ ทุกคนนะคะ มันหลายอันหลายนะคะ แอดก็เก็บไม่ไหว เอานี่นะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ ที่ไปที่มาของตัวเด่นนะคะ ของตัวเด่นสูตรนี้แหละค่ะนี่ตัวเด่นสูตรนี้นะคะ ที่ไปที่มาของตัวเด่นสูตรนี้นะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ที่ได้689แอดจะเลือกสูตรที่แอดชนกับหลานนะคะ มาทำเป็นบนนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เลือกสูตรที่ชนกับหลานมาทำเป็นล่างนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อแต่ว่ารู้สึกว่าเดินมา3งวดแล้วนะคะ เดินดีค่ะทุกคนนะคะ อันเก่าก็หมดไปแล้วค่ะ กระดาษทำช่องใหญ่เกินนะคะ รอบนี้เลยทำช่องเล็กลงนะคะ จะได้เห็นเนาะจะได้มีสถิติให้ FC ได้ดูนะคะมาดู3ตัวบนชุดเต็มเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะอันนี้คือที่ไปที่มานะคะ ทุกคนนะคะ ให้ FC ได้ดูนะคะ เห็นเลขดับกันหรือยังเนาะแอดก็ลงคลิปเลขดับแยกให้นะคะดับอยู่ไม่อยู่ก็รอพินิจพิจารณาแล้วก็รอลุ้นนะคะมาดูนะคะชุด อันนี้ก็แอดฟันนะคะแอดฟันไปที่84ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พวกนี้ก็คือตัวที่นี่นะคะ โอ้ยหมักเนาะก็เลยหยิบจับมาด้วยนะคะ พื้นที่มันมีเหลือนะคะ นี่นะคะ84นะคะ84นี่นะคะเอามีสิทธิ์หลุนเราค่อยฟัน84แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ484อย่างเงี้ยบอกนะคะเอาแต่922ไม่มีครับ มันจะมาอีกไหมนะคะ ถ้ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวอื่นนะคะ หรือจะเป็นงวดก่อนนี่มันออกอะไรนะคะ469ใช่ไหมคะงวดก่อนนี่มันออก4นะคะ469นะคะงวดนี้นะคะ อาจจะเป็น4 468อะไรอย่างเงี้ยบ่498โอ้ยจับเอาเด้อค่ะทุกคนนะคะโอ้ยอะไรก็ได้ขอแค่มันมานะคะโอ้ยบนจะกอดคอกันมาไหมนะคะ ทุกคน8998เนาะ8668อย่างเงี้ยนะคะกูกอดคอกันมามันก็เหลือ2คู่ได้นอกหรือนอกนั้นก็จะเป็นเบิ้ลนะคะ จะเป็น886699คือตัวที่ของมันเลยนะคะ คือมันกอดตัวเองมานะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็เหลือแค่นี่นะคะอย่าให้แอดจับเถอะ FC จับเองนะคะแอดจับและแอดกลัวมันไอ้นี่นะคะ <laughs> ทักแรงไม่ได้นะคะ สูตรที่บ้านเป็นไรไม่รู้นะคะ ทักแห้งก็บ่ได้ตื่นกล่องค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคน3ตัวบนชุดเต็มนะคะแคปเลยจ้ะทุกคนนะคะ บนชน689เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเน้นไปที่6ที่8ที่9นะคะรอลุ้นค่ะคืนนี้จะได้เฮกันไหมนะคะ ทุกคนความหวังหมู่บ้านสวยมากเลยนะคะ ก็รอดูรอลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ชุดเน้นในชุดเต็มของเรานี้จะได้ไหมนะคะ ทุกคนเนาะเราเน้นไปที่689เพราะว่าเราชน689นะคะ แต้มหลักร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะตัวเราก็จะใช้ตัวเด่นก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ คือ2 3 4ที่แอดทำเป็นตัวเน้นนะคะ เราจะ ความหวังหมู่บ้านคือหน้าแรกนะคะ หน้าแรกหน้าที่2นะคะ หน้าที่2จะเป็นตัวไหนนะคะ มาดูมาลุ้นกันนะคะ เด่นชนดับให้เลือกเด่นนะคะ เด่นชนดับเลือกเด่น6 8 9นะคะ จะกอดคอกันมาอีกไหมนะคะ แคปเอานะคะ อันนี้ก็คือหน้าแรกนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดูนานๆหน่อย ขออภัยนะคะ นี่มันเป็นที่ไปที่มาของ 3 ตัวพวกนี้นะคะ บางที FC ก็อยากได้คำอธิบายเนาะ ตามนี้เลยนะคะ แอดก็เขียนไว้แล้วนะคะ ทุกคน เผื่อมีตัวไหนผ่านมือผ่านตานะคะ ก็ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ใจมันรักค่ะทุกคนนะคะ นี่ 486 489 ก็มีด้วยนี่ ถือว่าน่าลุ้นเลยนะคะ เลขสวยเนาะทุกคนนะคะ แต่ว่า 481 นี่มันไม่เข้าแต้มนะคะ 9 นะคะ เอ้า เอามันเข้าแต้มนี่ เอาแอดบวกเลขบ่ถืกบ่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ 8 บวก 4 นะคะ 8 บวก 5 เป็น 3 เอาแต้ม 3 นะคะ มันก็เข้าแต้มตัวละ อ๋อ 481 เข้าแต้มอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ว่าอยู่ เอ๊ะ ทำไมมอง 481 เลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่เข้าแต้มนะ อ๋อ มันเข้าแต้มค่ะทุกคน มันเข้าแต้มอยู่นะคะ 4 บวก 8 เป็น 2 นะคะ บวกอีก 1 เป็น 3 นะคะ ซึ่งเข้าแต้ม 3 นะคะ ไปดูหน้าที่ 2 กันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หน้าที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวรองลงมานะคะ ตัวเด่นชนดับนะคะ นี่นะคะ 1 นะคะ ทุกคนจะเป็นตัวไหน 78 อันนี้แต้ม 9 ว่ะ 6 มี 629 ไหมนะคะ 629 เลขไอ้นี่เนี่ย 7 นะคะ โอ้ 7 นะคะ แต้มไม่ได้ แต่ก็ขอให้แต้มอย่าหลุดนะคะ ถ้าแต้มไม่หลุดก็คัดเอาในนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามันแต้มไม่มีตัวใดตัวหนึ่งหลุดนะคะ ก็จะมาตามนัดของเราทันทีนะคะ ก็ขอให้มาตามนัดนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ 2 นะคะ 1 นะคะ เด่นชนดับนะคะ ให้เลือกเด่นนะคะ ล็อกที่ 1 นะคะ ล็อกที่ 5 ล็อกที่ 6 สวยค่ะ ล็อกที่ 5 ล็อกที่ 6 นี่ก็สวยนะคะ ทุกคนนะ เราจะให้ตัวเน้นนะคะ เน้นแอดเน้นหลักร้อยตัวไหนนะคะ ก็จะเป็นตัวนั้นนะคะ ทุกคน แคปเอานะคะ ทุกคนแคปเอาจ้ะ พวกนี้ก็จะไปเป็นที่ไปที่มานะคะ จะละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ FC นะคะ จะได้รู้นะคะ ใครชอบก็ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ชุด 3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ แล้วก็ชุดเน้นนะคะ ก็ขอให้มาอีกนะคะ ขอให้มาอีกนะคะ รัฐบาลไทยก็ลงแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูเด้อ ไปคัดเอาค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปทุกตัวนะคะ ทุกคนคัดเอาค่ะ ตัวที่ FC ชอบนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ลุ้น FC ชอบ 1 นะคะ ชอบหลักร้อยล็อก 5 นะคะ ก็ลองจับตามองไอ้สีที่แอดไฮไลท์ให้เนี่ยค่ะ โอ้ย 5 ตัวไหนจะมาเนาะ ไหนแอดมี 5 อะไรบ้างนะคะ ชอบหลักร้อย 5 อย่างเงี้ย หรือชอบหลักร้อย 6 นะคะ ก็มาดู โอ้ย 6 ยัง 629 เลขไทยสิมาบ่ จังซี้นะคะ ลองดูเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนะคะ ไอ้นี่ให้นะคะ ทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า